สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ฮะขณะนี้ฮะผมอยู่ที่ สระน้ำมรกตครับในบริเวณของขุนน้ำนางนอนที่ผมไม่ได้พาคุณผู้ชมมาชมที่นี่นานแล้ว วันนี้ครับมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนื่องจากบริเวณตรงนู้นฮะที่เป็นส่วนหนึ่งของสระน้ำมรกตเขาอนุญาตให้เราลงไปเล่นน้ำกันได้แล้วครับจากอดีตที่ผ่านมาบริเวณที่เนี้ยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ สิบสาม หมูป่าก็เป็นที่เล่นน้ำของชาวบ้านที่แม่สายและนักท่องเที่ยวทั่วไป แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ สิบสาม หมูป่าเขาก็ปิดไม่ให้ใครลงไปเล่นน้ำแต่วันนี้ฮะเขาเปิดให้คนเล่นน้ำเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์ที่คนมาเที่ยวเยอะมากๆฮะผมไม่ได้มาถ่ายครับเนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายติดอะไรที่มันเฮ้ยไม่เหมาะสมไม่สมควรอะไรแบบนี้แต่วันนี้ฮะเป็น เที่ยงวันจันทร์ที่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับได้ยินเสียงคนเล่นน้ำอยู่เหมือนกันเราลองไปดูกันเนาะจากเดิมทีครับในส่วนของสระน้ำมรกตตรงนี้ หรือตอนนี้เรียกว่าสระขุนน้ำมรกตครับก็จะมีนักท่องเที่ยวฮะชาวบ้านมาลงเล่นน้ำกันบริเวณนี้เยอะแยะมากมายเลยครับในอดีตที่ผ่านมาเมื่อก่อนนู้นนะเนาะที่ผมเคยมาเห็นครับแล้วก็ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มีใครเล่น แต่ว่าสิ่งที่เราพบได้ก็คือน้ำตรงนี้ใสมากๆเลยนะเราเริ่มมองเห็นปลาพวงปลาอะไรที่เข้ามาอยู่ด้านในนี่ฮะคุณผู้ชมครับเราก็เริ่มมองเห็นปลาเห็นสัตว์ได้ชัดเจนมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่ออกจะเป็นแบบน้ำขุ่นๆฮะเหมือนจะมีคนเอาปลาคาร์ฟมาปล่อยด้วยครับคุณผู้ชมฮะนั่นแหละสงสัยจะใช่จริงๆด้วยฮะนี่ฮะมีคนเอาปลาคาร์ฟมาปล่อยในนี้มารู้ว่ามาจากไหนครับแต่ในส่วนของบริเวณที่ให้เล่นน้ำกัน คือส่วนบริเวณด้านท้ายตรงนู้นครับที่เราจะเข้าไปดูกันก็คือน้ำที่ไหลจากสระน้ำมรกตนี่แหละออกไปนู่นนะครับผม และเนื่องจากช่วงนี้มีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างมากครับทำให้มีน้ำตรงนี้ใสสะอาดและสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมนี่โอ้ยนี่นี่น่าเล่นมากเลยเมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีนะครับผมไม่ก่อนเขาไม่ได้สร้างฝายไอ้เจ้าตรงเล็กๆเนี่ยแต่จะมีน้ำบริเวณที่อยู่ตรงนู้น ซึ่งตอนนี้เราพบว่าน้ำใสสะอาดน่าเล่นมากๆเลยครับโอ้ยมีน้ำปริมาณมากที่เล่นได้ตรงนี้ฮะยังเผื่อแผ่ออกไปทางนู้นนะครับนี่จะเป็นช่องที่เราสามารถจะล่องห่วงยางได้ครับคุณผู้ชมฮะล่องห่วงยางก็คือใครมาเนี่ยลอยห่วงยางจากนี่นะไหลออกไปนู่นออกไปนู่นออกไปนู่นได้เลยฮะในระหว่างเส้นทางการชมธรรมชาติตรงนี้ก็มีคนเล่นน้ำกันอยู่ด้วยครับเดี๋ยวผมเดินตรงนี้อาจจะสั่นๆนิดนึงนะคุณผู้ชมนะนู่นมีเด็กๆเล่นน้ำก็อยู่ตรงนู้นด้วยครับผมขออนุญาตถ่ายให้ดูห่างๆตรงนี้ละกันเดี๋ยวจะไปถ่ายโดนปิกาจูอะไรของน้องๆเข้าจะยุ่งครับแล้วใครที่กังวลว่าเฮ้ยมาแล้วจะเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงไม่ต้องกังวลฮะทางอุทยานได้จัดทำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแยกชายหญิงไว้ให้ตรงนู้นเรียบร้อยครับ ในเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรขายเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมเราก็เลยต้องเตรียมเครื่องดื่มกับอาหารจากภายนอกมาก็มาลองของใหม่ครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโฮโฮลวีตหมูชีสจากเซเว่นอีเลฟเว่นครับชิ้นละ สามสิบห้า บาท ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นโฮลวีตฮะเป็นแป้งโฮลวีตแล้วก็ใส่ชีสเข้าไปด้วยครับพร้อมกับเครื่องดื่ม ที่ไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันสดชื่นดีเวลากินแล้วก็เจ้าเป๊ปซี่แม็กฮัสเทสทัสซาอะไรไม่รู้ไม่มีน้ำตาลครับคุณผู้ชมฮะก็เดี๋ยวเราจะกินอาหารที่นี่แต่ก็มีข้อเตือนอย่างหนึ่งจากทางอุทยานเขาบอกมานะครับว่าใครที่เอาอาหารเอาขยะอะไรเข้ามาขากลับออกไปขนออกไปให้เรียบร้อยนะจ๊ะอย่าทิ้งให้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ที่นี่จริงๆถังขยะเขาก็มีแหละแต่ว่าคนมักง่ายมันก็มีอยู่ทุกที่เนาะกินตรงไหนทิ้งตรงนั้นหรือว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามาเก็บไปทิ้งเองเออ ขอให้เจริญนะจ๊ะ ด้วยความที่น้ำใสสะอาดมากครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันมาฮะเมื่อวานเนี่ยครูแบบโอ้โหแบบอลังการมากที่เขาถ่ายรูปไปให้ดูเราก็ไม่กล้ามากลัวจะถ่ายติดภาพอะไรที่ไม่เหมาะสมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วครับแต่ว่าที่เรามองตรงนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยมากันเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ฮะเราก็เจอหนุ่มสาวสองคนที่มาเที่ยวที่นี่ครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปคุยกับน้องนิดนึงว่ามาที่นี่กี่ครั้งแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างกับการมาที่นี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
มาจากที่ไหนกันเอ่ย
มาจากแม่สายค่ะ
อ๋ออยู่แม่สายนี่เหมือนกันใช่ไหมครับมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็สองสามรอบ
สองสามรอบ
แต่เขาเพิ่งเปิดเล่นน้ำเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อแล้วนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่มาเล่นน้ำที่นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ครับ ดีมากครับน้ำใส
น้ำใสมาก
น้ำใสมากเย็นไหมหนาวไหมรู้สึกหนาวไหมลงมาเล่นที่นี่
สะอาด ก็หนาวอยู่นะเย็น
หนาวเย็นเป็นไงไหมเมื่อก่อนเคยมาเล่นที่นี่ไหมก่อนที่เขาจะปิดนะครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับอยากจะชวนคนอื่นนักท่องเที่ยวคนที่อื่นมาเที่ยวที่นี่บ้างไหม
ใช่ครับครั้งแรก ยาก
อยากให้มาค่ะน้ำใสมาก
ลองชวนหน่อยครับลองชวน
น้ำใสมากนะคะ
น้ำใสมาก
น้ำใสมากใช่ไหมฮะเย็นนะหนาวไหมครับ
ก็กำลังดีครับก็
ตอนนี้หนาวไหม
<laughs> มันพอลงไปปุ๊บมันก็แบบเหมือนปรับอุณหภูมิได้อะ
คิดว่าหนาว อ๋อแต่น้ำใสสะอาดมากเลยนะครับตรงนี้
<laughs> ใช่ครับใสมากครับ
โอเค
สะอาดมาก
ขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นเส้นทางการศึกษาธรรมชาติที่ยาวอยู่ประมาณถ้ากะไม่ผิดก็น่าจะมาสัก สี่ห้าร้อย เมตรน่าจะมีฮะเราก็สามารถเดินตามเส้นทางนี้ได้ตลอดเข้าไปในป่าในพงแต่ไม่มีอันตรายครับเดี๋ยวเราก็จะไปโผล่ตรงบริเวณใกล้ๆทางเข้านั่นแหละใครอยากดูก็ดูในคลิปวิดีโอกันก่อนได้เลยครับหรืออยากจะมาดูด้วยตัวเองก็เรียนเชิญได้เลยครับที่นี่ มันมีความรู้สึกดีๆมากเลยนะครับเวลาที่เรามีโอกาสได้เดินลงไปเล่นในน้ำที่เป็นน้ำธรรมชาติแบบนี้ฮะเห็นเด็กๆเล่นน้ำกันแล้วโอ้ยนึกถึงอดีตที่แสนหวานในสมัยที่ยังเป็นเด็กน้อยละอ่อนละอ่อนอยู่เลยครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวพี่ผลักไป
ก็พยายามเก็บภาพความสวยงามบรรยากาศที่นี่ไว้ให้ได้มากที่สุดครับแต่ว่าหากว่าเห็นเพียงแค่ภาพเนี่ยมันก็แค่นั้นนั่นแหละผมอยากจะเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านที่มีโอกาสได้มาเที่ยวแม่สายครับมาเที่ยวที่สระน้ำมรกตขุนน้ำนางนอนที่นี่เลยดีกว่ามาลองเล่นกันดูฮะมาลองเล่นน้ำสะอาดสะอาดใสๆจากธรรมชาติกันที่นี่ดีกว่าครับแล้วค่อยเลยไปเที่ยวที่ผาฮีผาหมีไปดอยนางนอนไปโอ้ยเยอะแยะมากมายตลาดชายแดนก็ยังเปิดอยู่ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ครับสวัสดีครับ